ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครับ matchday ที่ สามสิบสาม ครับ แพร่เจ็ดครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนอยุธยายูไนเต็ดครับทำการแข่งขันที่สนามห้วยม้าสเตเดียมครับ คิกออฟเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ครับ โดยมีผม เอ็กล็อกเลิฟพันวัฒน์สมศรีเป็นผู้บรรยายครับ เป็นตัวจริงของทั้งสองทีมครับ เริ่มที่เจ้าบ้านก่อนครับ แพร่เจ็ดครับ มาในแผน สี่ สี่ สอง ครับ ผู้รักษาประตูนี้เป็นหมายเลข แปดสิบ ครับ ชมพัฒน์บุญเลิศครับ อากาศที่แพร่นี่ร้อนทีเดียวครับ ผู้ตัดสินปานุวิทย์เริ่มเกม วรวุฒิ วางบอลพุ่งๆมาด้านหน้าครับ อู้บอลตกพื้น โอ้โห ตรงนี้มงได้ด้วยแล้ว อือหือ ยังมีชาติเวทมา ช่วยได้ทันครับ เออเป็นสุเมธครับ โอ้โห เอาแล้ว มูซ่าครับ ได้ทางขวาแล้วเปิดมาเสาสองได้ยิงตรงนี้ครับ อังเดหลุย โอ้โห บอลมันไม่เต็มเท้าเท่าไหร่ครับ โอ้โห ยังล้มตัวรับไม่ได้ครับ ชมพัฒน์บุญเลิศครับ โอ้เหลี่ยมนี่ มันไปตรงตัวด้วยครับ ชมพัฒน์ บอลยาวของแพร่มาตรงนี้ โอ้โหแล้วมาถึงเอลิวาโต้ดีตรงนี้ โอ้โห ไม่เข้ากรอบครับ โอ้โห ได้หลุดมาดวล เดี่ยวๆกับ อนุชิตแล้วครับ โอ้โห จังหวะจะยกนี่ ไม่เข้ากรอบครับ อืมคือบอกว่ายิงยากเข้ากลางมาที่ภาสกร ไหลต่อมาที่มูซาเข้าขวาแล้วยิงเร็วเลย โอ้โห ยังล้มตัวปัดไว้ได้ครับ ชมพัฒน์บุญเลิศครับไปอยู่ครับ หลุมโดนหลุมที่สามโอ้ยเอาตัวรอดได้แล้วทำชิ่งกันมาตรงนี้มูซา แล้วกิจผม โอ้โห จะปั่นไซด์ก้อยให้ลูกนี้ก็ลึกไปหน่อยครับ เข้ามือของ ชมพัฒน์บุญเลิศครับ มูซ่าครับ ยืนรออยู่เอาเราแย่งได้ดีครับ สุเมธแสนบุตรเปิดโค้งๆเข้าไป โอ้โห ยังสกัดทิ้งเอาไว้ได้ก่อนว่าบอลมันก็จะโค้งเข้ามาหาตัวของเศรษฐวุฒิเลยครับ โอ้โห ลูกเปิดนี่ทำได้เยี่ยมจริงครับ สุเมธแสนบุตรครับ โทมา โอ้แล้วให้ต่อมาสวยครับภาสกรดูได้เท่าฮอตที่เสาแรกของอังเดหลุยก็ โอ้บอลไม่เข้ากรอบครับหม่งหนุนกลับเข้ามานันทวัฒน์ก็ สวนกลับมาแล้วอังเดลุยครับได้มาโอ้โหให้มาตรงนี้ อย่างเป็นชมพัฒน์ออกมาขวาไว้ได้แล้ว ณัฐวุฒิครับเหมือนจะ มีการปะทะกันแล้วครับณัฐวุฒิกับชมพัฒน์บุญเลิศครับ และผู้ตัดสินปนวีหมดเวลาการแข่งขันในช่วงเวลาแรกครับ แพร่ยูไนเต็ดครับเสมอกับอยุธยายูไนเต็ดอยู่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ผู้ตัดสินปนวีเริ่มเกมครับ แพร่ได้เก็บบอลเริ่มเกม โอ้บอลของแพร่มาทางซ้ายล้มลงไป สุเมธครับไปโดนทำฟ้า เปิดโค้งๆหยอดเข้ามาได้มงตรงนี้อือหือบอลผ่านหน้าประตูไปครับ โอ้เป็นเอลิเวโตดาซินวาครับได้สะบัดมงบอลมันไม่เข้ากรอบครับ โอ้เปิดบอลพุ่งๆเข้ามาโอ้โห ดูสิน บอกว่าบอลมันออกไปแล้วครับอือชมพัฒน์นี่รับหลุดไปเหมือนกันครับยังได้โอ้โหจะสวนกลับก็ยังไม่ได้ครับกิตพรมให้มาอันเดลุยจะพลิกแล้วล้มมาผู้สินให้เป็นฟรีคิกของอยุธยาครับโอ้โห แล้วระยะนี้อันตรายทีเดียวครับ โอ้ต้องชมจังหวะพลิกของอังเดลุยครับ พลิกได้ดีครับทำให้ผู้เล่นของแพร่นี่ต้องตัดฟาวล์ก่อนครับ มีกิตพรมกับพัสกรกิตพรมยิงตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับตรงตะข่ายไปเลยครับโอ้โห อยุธยายูไนเต็ดครับขึ้นนำมาแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในนาทีที่เจ็ดสิบครับจากฟรีคิกของกฤษพรมครับ กัปตันทีมของอยุธยาครับ โอ้ต้องบอกว่ายิงสวยทีเดียวครับ อือหือ แพร่
ผู้ทำประตูให้กับทีมอยุธยายูไนเต็ด
มีโอกาสแล้วทำไม่ได้ครับฟรีคิกแต่เป็น
หมายเลขเจ็ด
อยุธยายูไนเต็ดแหละครับที่ทำได้ครับยิงฟรีคิกเข้าไปครับให้ทีมขึ้นนำครับ
กิตติพงศ์บุญสาร
จังหวะ ยิงของกฤษพรหมครับ หมดสิทธิ์รับเลยครับชมพัฒน์บุญเลิศครับ ขึ้นนำในนาทีที่เจ็ดสิบครับครั้งหนึ่งครับในช่วงท้ายครับ แพทริกคุด ให้มาแอตตาแตะมาสุดเส้นแล้วเปิดคัดแบ็กเข้าไปโอ้โหจังหวะ นี้โดนสกัดได้ครับผู้สิน ให้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับโอ้โห มองว่าจังหวะของแอตตาไอเนียในบอลมันออกเส้นหวัดขึ้นมาหน้าครับวรุษบุญสุข และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ แพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพ่ายให้กับอยุธยายูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ
ครับก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับ
จากฟรีคิกสุดสวยของกฤษพรหมครับ
การแข่งขันนะครับเราไปดูผลการแข่งขันใน ครั้งนี้นะครับ อยุธยายูไนเต็ดก็